สวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับผมห้วยสนาบ channel ครับผม ประสบการณ์ครั้งแรกในการทำคลอดหมูครับผมอ่าเฮาก็สร้างอาชีพ เอาจากประสบการณ์จริงเลยครับผม เรียนรู้แบบจริงๆ โดยตรงเลยเฮาก็รับฟังที่มีประสบการณ์ที่เฮ็ดมาก่อนเฮาก็ศึกษาจากตำราแหน่อ่าช่องทางสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตแหน่เฮาก็มาลองเฮ็ดเบิ่งครับผม มาศึกษามาเฮ็ดเบิ่งว่าแนวทางการดำเนินชีวิตของเฮาหรือว่าอีกหลายคนครับผมที่กำลังอยากสิเฮ็ดอยากสิลงมือทำแต่ว่าบ่กล้าคันเฮาบ่กล้าเฮ็ดมันก็สิบ่ไปหน้ามาหลังก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ติดตามครับผมว่าสิเป็นแบบใดภาพบางส่วนผมก็บ่สามารถสินำออกสื่อได้เนาะครับผมเดี๋ยวเฮาก็สิเบิ่งบรรยากาศการทำคลอดหมูว่าเฮ็ดจั่งใดดูแลจั่งใดหลังจากที่มันคลอดออกมาแล้วเฮาสิเฮ็ดแบบใดก็บางคนก็ยังบ่เคยเฮ็ดผมก็บ่เคยเฮ็ดคือกันครับผมเป็นครั้งแรกที่เรียนรู้โดยตรงเลยลงมือทำอ่าสิเป็นจั่งใดก็ไปรับชมครับผมรับชมรับฟังกันครับผมจั่งใดก็ฝากไว้นำเด้อครับผมกับช่องห้วยสนาบ channel ของเฮาผมก็สิคอยนำเสนอเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆครับผมพัฒนาไปเรื่อยๆจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับห้วยสนาบ channel ของผมนำเด้อครับผมขอบคุณครับผมจั่งใดก็ไปติดตามเบิ่งครับผมว่าสิเป็นแบบใดครับผมกับครั้งแรกประสบการณ์จริงครับผมที่ได้ลงมือทำอย่างเป็นจริงเป็นจังเพื่อสิเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพให้กับเอาเจ้าของนี่แหละก่อนครับผมมาไม่ต้องเว้าเรื่องของผู้อื่นเฮาเบิ่งของเจ้าของนี่แหละให้มันผ่านให้มันประสบความสำเร็จซะก่อนอืมจังว่ากันไปครับผมไปติดตามครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม
ได้เก้าตัวครับผมเก้าตัว รอดแปดครับผม รอดแปดตัวครับผม เดี๋ยวตัวผู้ตัวแม่เดี๋ยวเบิ่งอีกทีหนึง
ตัวนี้ก็เป็นอาชีพพ่อตัวนี้ตัวนี้
หลังจากที่มันคลอดออกมาเฮาก็ตัดสายสะดือมัดสายสะดือแล้วก็ตัดหางแล้วก็ตัดเขี้ยวมันครับเวลามันดูดนมมันจั่งสิบ่ได้เจ็บบ่ได้กัดนมแม่มันครับผม
เก้าตัวได้แปดตัวก็ถือว่าผ่านครับผมอย่าเพิ่งลุกเอานอนลุกนอนลุกลง ตัดเขี้ยวตัดหยังก็ จับลูกมันให้มัน หัดดูดนมครับ แม่มันก็หูอยู่นอน
เป็นตัวแม่เบิดตัวผู้อยู่ มีตัวผู้สอง เบิ่งไปเจอนี่ไปกินนี่
อืม นั่นละให้มันดูดอีกมันจับใส่นั่นละ
กินเห็นหมูหมูเขากินนะกินอิ่มแล้วก็นอนตลก
อันนี้ อันนี้คือสิแม่นน้องหมูอันนี้
มันออกบ่ทันเบิด
นี่บ่น้องหมูนี่เขาเอิ้นว่าน้องหมูนี่
ให้มันออกเองให้มันออกเอง
คือกันกับ ลูกงัวลูกหยังมันออกก็มีน้องมันอันนี้ก็สิแม่นน้องหมูครับผมนี่หลังจากที่มันคลอดแล้ว จักสิแม่นบ่แม่นผมก็บ่จักคือกัน
มันเบิดจุบ่
ยังมา นี่นี่เบิดพอดีโอ้ย เอ้า น้องหมูครับ <laughs> เบิดแล้วเบิดแล้วอันนี้
ฉีดยาให้มัน
ผ่านผ่านผ่านครับผม
ไว้
จบเลยบัดนี้ สุดยอดสุดยอดนี่แหละน้องหมูครับผมนี่แหละ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่ กำลัง ให้มันกินนมแม่มันครับผม หลังจากทำคลอดเรียบร้อยแล้วก็เช็ดน้ำคร่ำเช็ดหยังตัดสาย สะดือตัดเล็บตัด ตัดเขี้ยวมันครับตัดเขี้ยวมันเรียบร้อยก็ เอาแม่มันนอนเซาเมื่อยก็ให้แม่มัน เอาลูกมัน มาให้มันกินนมแม่มันครับผม จับใส่ครับทีแรกอะจับใส่ให้มันหัดดูดเต้านมก่อนครับผม พอมัน รู้จักแล้วมันก็สิ กินเองนะครับบัดนี้ก็สิเริ่มกินเป็น ก็สิดูแลอยู่จักสองสามมื้อครับผมอย่างใกล้ชิดครับผม ย้าน แม่มันทับลูกมันตายครับเพราะว่าช่วงนี้หากะคลอดหากะออกใหม่ๆนี่มันสิ ยังหลบหลีกบ่เป็นเนาะครับมันก็ตามตามสัญชาตญาณของมัน ได้จัก สามมื้อว่าซั่นประมาณสามมื้อเพิ่นว่ามันสิจั่งสิรู้จักหลีกยามแม่มันนอนมันหยังก็มันจั่งสิบ่ทับครับผมผมก็ นั่นให้อยู่ หาคอก กรงหมูมาใส่อย่างนั่นคือกันผมก็ได้ เราได้เฮ็ดไปแล้วเราก็ เฮ็ดไปครับผมให้มัน รอดให้มัน อยู่รอดเนาะเฮ็ดแล้วก็ บรรยากาศคนนอนนานอนสวนมื้อนี้ กำลังจัดเตรียม ที่นอนครับผม ดีแล้ว บรรยากาศ
มองไม่มันก็จะ
บ้านๆมื้อนี้
โอ้ยไม่ใส่ใจ
บรรยากาศครับผม กำลังค่ำตอนนี้
โอ้เสียบรอดน้ำกับเสียบ
เฝ้าลูกน้อยมื้อนี้ อุดอุดอุด <laughs> มื้อแรกก็เลย มื้อแรกเลยต้อง ดูแลเพิ่น จักหน่อยครับผม เป็นพิเศษจักหน่อย มื้อนี้ฝน มันตกรินๆพร้อมครับผม บรรยากาศมันเลยโอ้หนาวมื้อนี้ครับผม คาดว่าคืนนี้สงสัยสิหนาวเย็นขนาดอยู่ดอก โอ้ครับ นะผ้านวมให้ ใส่ไฟ ให้มันอบอุ่นจักหน่อยครับผม เป็นหมู แม่สาว นี่คือชุดแรกครับผม ชุดแรกที่มันออก มันก็สิดกขึ้นเรื่อย ตามปกติมัน ฝนตกลิ้น จักหน่อยหนาวละคืนนี้ เราก็เอาผ้านวมผ้าหยังมาปู ให้มันเพื่อมันสิได้สร้างความอบอุ่นครับผม แข็งแรงดีครับผม ชุดนี้ ที่เหลืออยู่นี่ เสียงฝนตกเลยสังกะสีปอกแป๊กปอกแป๊กคืนนี่ บ่ถึงกับแฮงฝนก็พอดีลิ้นครับผม อ้าวนอนหลับฝันดีครับคืนนี้ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม กาแฟร้อนๆสักถ้วย เช้านี้อากาศแจ่มใสครับผม เมื่อคืนนี้ฝนตกอ้อรินเบิดคืนครับผม เช้าวันใหม่มาส่องเบิ่งครับผม รอบเช้าเมื่อคืนนี้ก็ประมาณหกทุ่มตีหนึ่งก็เข้ามาส่องอยู่ เรียบร้อยดีครับผม มื้อที่สอง สมหม่องเหล็กขาดครับผม เฮาเอาไม้ไผ่นะพามาดามไว้จักหน่อย มัดกันลูกมันตกครับ นี่ฮะก็เป็นมื้อที่สองครับผมนี่ ห้าโมงแลงพอดีครับมื้อนี้ มื้อที่สอง ยังบ่เต็มขวบครับผม หยอกกันแล้วเพิ่นเอ้ย โอ้ยหยอกกันหรือให้กันแล้วบ่จักพุ่น สามสี่ไอ้น้องเพิ่นพุ่นพุ่นเอ้ยพุ่น แสดงว่าแข็งแรงอยู่ดอกครับซุมนี้
หลายแต่เจ้านี่นะ
รอบค่ำครับ มาเบิ่งความเรียบร้อยจักหน่อย ย้ายหลอดไฟ กันแมลง ไล่ยุง
น้ำมันหลอดไฟอันนี้เด้
หลอดไฟนี่ครับผม เลยย้ายลงไปพุ่นครับ
กินไว้
ครบมื้อที่สามแล้วครับผมเนี่ยสามมื้อ เฮาก็สำหรับลูกหมูเฮาก็ฉีด ธาตุเหล็กครับผม ตัวละหนึ่งซีซีครับผม
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยมันให้
เรียบร้อยครับผม
ครบจ้ะ แข็งแรงแข็งแรงลูกอ่ะ กินนมเก่งๆนะลูกนะ
หมูที่ผมเลี้ยงเฮ็ดแม่พันธุ์นี่ผมก็ มันจะมีตัวยาก็มียาไอ้ ตัวเร่งทำคลอดแล้วก็ไอ้ยาแก้อักเสบที่นั่นผมแต่ว่าผมบ่ได้ ใช้ครับผมผมก็บ่ได้ฉีดมันผมให้มันออกแบบธรรมชาติแล้วก็ ผมก็ ใช้แค่ยา ออกซิโตซิน ก็แค่ออกขับน้ำคาวปลาหรือว่าป้องกันแค่สิ่งตกค้างแล้วก็เพื่อให้แม่มันแข็งแรงนำจักหน่อยเนาะครับผมผมก็ ใช้แต่ตัวนี้ผมจะบ่ได้ใช้ยาตัวอื่นตัวแก้ไขตัวแก้อักเสบมันก็ ผมบ่ได้ฉีดครับผม สำหรับหมูผมครับผมแต่ว่าหมูก็เบิ่งเฮาเบิ่งอาการมันแม่พันธุ์ที่เฮาเลี้ยงมันก็แข็งแรงดีบ่เฮาก็เบิ่งอาการนำอยู่ครับผมแต่ว่าผมก็สิบ่ค่อยเน้นยาครับผม อ่าให้มันอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติที่สุดครับผม สำหรับลูกหมูครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามครับผมมื้อที่สามผมก็ ฉีด ธาตุเหล็กครับผมตัวละหนึ่งซีซีนะครับลูกหมูครับผม ส่วนแม่มันก็
ผมใช้แค่ยาออกซิโทซินที่ฉีดเท่านั้นครับผม ตัวอื่นผมก็บ่ได้ใช้ครับผม
มันเพื่อให้มันแข็งแรงครับผมเพื่อมันที่หมดเอ้น้องมันเพื่อมันสิ่งตกค้างในท้องมันให้มันขับออกมาครับผม แม่มันก็ฉีดยาเรียบร้อยตั้งแต่คลอดแล้วพุ่นล่ะ ส่วนเรื่องอาหารก็ สิเป็นอาหารสำเร็จครับคุมื้อนี่ให้บำรุงแม่พันธุ์มันก็ได้ ลูกมันก็ ให้กินนมนำ จัก สามสิบมื้อไปแล้วครับผมอย่างที่ไร่ก็ได้ปกติเขาก็จังสิได้นำ ออกให้มันหย่านมแล้วก็สิได้ เป็นหมูขุน แต่ว่าของผมยังบ่ทันละตอนครับผมมันอยากน้อยจักหน่อยก็สิเอาไว้จัก ห้าหกมื้อพุ่นแล้วครับผม การตอนก็ อยู่ในระหว่างสามมื้อถึงสิบห้ามื้อบ่เกินนี้ว่าซั่นการตอนครับผมจังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องห้วยสนาบ Channel ในเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิจบเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม